ไปละ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยแตก
ว้า
โดนตบตาย
พวกมึงอยู่ไหนกัน กูอยู่คนเดียวเลย โอ้ยผีเหี้ยใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เชี่ยกี้
มาพร้อมหรือยัง โอ้ย
พร้อมแล้ว ไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยนี่ไงสาวสองชายสองหมาหนึ่งไอ้เหี้ย
กู
ไปดู
เฮ้ย
เออใช่เลยอ่ะ
อ่านกินไม่ออกครับ ช่วยด้วย
เขาบอกว่าไก่จะมีจำสแกร์สักที
อันเนี้ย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 
อ่านไม่ออกครับ แปลได้แปลไม่ออก
ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย
ใส่หูฟัง
ใส่หูฟังวันที่ดีเอ้ยแปลไทยใช่ไหมกูเปิดด้วยเลย
ไม่ได้เปิดแปลไทยที่กูอังกฤษ
เขีย
ควายแถวบ้านยืนสองขาวะเนี่ย
ควายพัฒนา
สวัสดีครับคุณ
เราไม่ใช่ลุงแถวบ้านเหรอ
ชีราชัย โอ้ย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 ชักเกอร์
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ
โอ้ยโอ้ย
แล้วกดอะไรล็อกอ๋อ
ตกใจ
โอ้ยกดหมอบควบคุมด้านซ้าย วิ่งเลี้ยวซ้าย ไปชักเกอร์โอ้ย
เหี้ยอะไรวะโอ้ย
เช็ดเก้
ว้าว
ไอ้ใบควายจริงด้วย
เมื่อกี้มันบอกว่าเอาเนื้อหนังไปให้แก่ใครสักคนหนึ่งอ่ะ ใครวะ โอ้มา <laughs> มันแคบแคบแคบแบบนี้อีกแล้วโคตรเกลียดเลย เฮ้ยนำดิ
ทางยาวไม่น่าไว้ใจนะ
อุ้ยเกมโหลด
โอ้ยรุนแหลก
โอ้ยแหลกแหลก
เฮ้ย
กูไม่กระแดกมาเดี๋ยวนำให้
อิวอะไรวะเนี่ยอิว
เฮ้ยเขาขอมือว่ะ มึงมาดูรูตูดดิ
โอ้ยรู้ตื่นมีฟันด้วย
ไม่เหมือนอยู่นะ
ศัลยกรรมใหม่ศัลยกรรมใหม่
เขมือบ
มีฟันด้วยอ่ะ
มาด้วย
อยู่เลยเมือกเมือกเอ้ยนี่หัวใจ หัวใจเก็บได้หรือเปล่า
เฮ้ย
จัดการมันลูกจัดการมันสกูไปดูจัดการมัน กูว่าสักพักแม่งจะเป็นโรคหัวใจแล้วอะไรเอาเดี๋ยวหัวใจจริงด้วย เก็บไงอ่ะ
เก็บไม่ได้
มันเก็บไม่ได้
โอ้ย
หลอกกูมา
มาสักไกลเลย
หลอกไหมนี่ไงมันโดนผี
โอ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงประตูนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เก็บไม่ได้เก็บหัวใจไม่ได้
เปิดรูตูด
อยู่
แหวกดูตูด
ไอ้ไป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 
พูดมากสคริปต์
สคริปต์เลย
พูดมากไม่อ่านแล้ว
เอ้ยตูดโผล่เอ้ยตูดโผล่
เฮ้ย
ตูดแดงด้วยนะ
เฮ้ยหัวใจนี่ไง
เก็บได้แล้วเหรอ
ระวังระวังนะหัวใจวาย
เฮ้ยหรือว่าให้เอาหัวใจมาใส่ไอ้พวกนี้
เสียงอะไร
เออ
เสียงอะไรอะ
อ้าว
เสียงอะไร
เสียงตูด
เสียงอะไรไม่ได้ยิน
เสียงหัวใจ
เอ้า
อ๋อจะไม่ใส่
เปิดได้หมดเลยนะว่าเดี๋ยวเปิดห้อง
ต้องหาหัวใจหาหัวใจโอเคเป้าหมายของมันคือหาหัวใจไว้ในรูตูดมัน แล้วมัน
สุดท้ายอ่ะ
ห้องเดิมแล้วห้องเดิมไปทำไมอ่ะ ห้องที่ไปโดนหลอกอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงโอ้โหแอบสมิธเลย
ใส่เลยใส่
มาแล้วปิดรูตูดเลย เสียงแม่งแจ๊ะเลย
เออเสียงแม่ง
เฮ้ยสปิน ฮะ
หมุนเหรอ
หมุน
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 หมุนหมุนหมุน
หมุน
หมุน
หมุน หมุน หมุน
แตกเลย ดูตูดเปิดแล้ว
หรือถือเหี้ยเลย อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรแดง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยซาตานซาตาน
โอ้บอกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ชิต
โอ้ยได้แล้ว
โอ้ชิต
ไปละไปละ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยแตก
ว้า
ตันหน้าแกหรือมันบังคับตาย
อุ้ย
บังคับตาย
โอ้
ขับตายว่ะต่อยอ้าว
อ้าว
เอ้าตาย
เอาเหลือคน
อ้าว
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 ฟื้นละหรือเปล่าเออฟื้นละ
อ้าวอะไรอ่ะ
บังคับตาย
อ๋อบังคับตายโอเคโอเค
กูวิ่งไปด้วย
โดนแน่โดนแน่ๆเลยรอบเนี้ยระวังนะ โอ้ย
ยัง ไอ้เหี้ยยุงไม่ตาถลนด้วยสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยปิดรูตูดนาว
เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
ดีมาก
โอ้ชอบกัน
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วปิดประตูปิดประตู
เฮ้ยเฮ้ย
แม่งตาย
ไอ้เหี้ยทางตัน
นั่งติดมุมเลย
อยู่กับกูไม่รู้ไม่เป็นไรชิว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 
โอ้ยมีคนโดนแมงมีคนโดนแมง ไปขวาไปขวาเร็วเฮ้ยแต่กูไม่ดูเป็นไร
แล้วกูไม่ดูโดนเปิดตูด
กูกลายเป็นกูไปดูสกลแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเกิดอย่างนี้เลยเหรอ
วิ่ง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 
รูตูดอยู่ไหน
โอ้ยเหี้ย
เฮียวิ่ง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 
ไหนอะ
ปิดรูตูด
ไหนอะ ไหนอันนี้เหรอ
ไม่รู้ปิดรูตูดแล้วตอนนี้
ปิดแล้วมันมาไม่ได้เหรอมันวาร์ปได้ไม่ใช่เหรอ
ปลาแล้วปลาแล้วมันต้องไปเยอะต้องปลาเรื่อย
ค่าของเสียค่าของ
ๆไปแล้วไปแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ต่อวิ่งต่อวิ่งรู้ต่อวิ่งอยู่วิ่ง
เอามันอยู่นี่เหรอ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 มันอยู่นี่
เหี้ย
มันมีของให้ครอบเลย
กูหาอยู่ โอ้ยใครครอบแล้ววะ
โอ้ยมันเจอกูแล้ว
แต่กูพี่ดูกูโดนกินไม่พักเลยโอ้ยกูมาทำเหี้ยแล้ว
มาเลยนี่ไง
เฮ้ยทางออกได้ไงได้ไง รีบไปเร็วรีบไปรีบไปโอ้ยชิบหายแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยไปเร็วมันไปเร็วมันไปเร็วนี่
ไป
กูอ้อมเลย รอด้วย
โดนไฟ เดี๋ยวนะ
ชิบหายแล้วทางไหน
เดี๋ยวนะ
ชิบหาย stamina กูหมด stamina กูหมด stamina กูหมด
จำลองเล่น Dead by Daylight
ไปแล้ว ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
Where are you bro
ไอ้เหี้ย คนตีสุดท้ายยังไม่ได้อีกคนนึงไปไหน
เอ้า
Where are you bro
ปิดประตู
มา4กับ3
มา5กับ4
ตัวตายตัวแทน
Let's go
ไหน
เปิดประตูเปิดตูด
อันนี้เราใส่นี่เราใส่
ใครดีไซน์วะเนี่ย
รสนิยมมึงแปลกยังไง
เราน่าจะ มีประตูแบบนี้แหละ
แบดดีไซน์
เราอุ้ยโอ้โห
แบบ snowman มาจากไหนอ่ะ
แบบนี้เหรอแบบนี้เหรอต่อ
เออใช่เราไม่มีอย่างนี้แหละ
ทำไมมัน
snowman อยู่ในกระเพาะด้วย
เฮ้ยเสียงอะไรวะแม่งก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บข้างหูไม่ชอบเลยว่ะ
แดกเพิ่มแดกเพิ่มมันแดกเพิ่ม เขามีตูด
เฮียเสาโรมันในรูตูด
กินหมดเลยด้วย
โอ้ยมือดูมือกูดิมือกูเหลี่ยม
มือสกู๊ปเหลี่ยม
โอ้ย
ดาบ
ทำไม
อย่างนี้เราก็มีอาวุธแล้วดิ
ทำไมมันถึงให้อาวุธมาวะ เฮ้ย save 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 save
save เลย
บันทึกเลย
save save
เฮ้ยจะบอกว่าตีได้ไอ้เหี้ยตีได้
มึงดูมีขนด้วยดิ
โอ้ยตีคนโอ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ย
พูดมาก
มึงตีทุกตัวไม่ได้นะรุ่นอ๋อตีแมงวันโดน
โอ้กูไปดูโหด นั่นชิบหายแล้วมึง แย่แล้ว
มันมีระฆังไว้ทำไมอ่ะ
มี puzzle
เอาทำไมเนี่ย
เอาแล้ววัยรุ่น
เอาละชาวสกู๊ปเอ้ย
ออกมาได้จำหรอ
อ๋อเฮ้ยแยกกันไปมาต่อไปกู
เอาละชาวแก๊งเตรียมตัวตั้งกับดัก
ไปด้วย ไปไหนไม่
เฮ้ย
ไม่รู้
เอาปลามึงอ่ะเอาปลา
ไปทางไหนอ่ะ
โดนแล้ว
มีระฆังให้ตีด้วย
พี่
โอ้
กลับมานะ
โอ้
อยู่ไหน
กูเคลียร์แมงวันให้
นู่น แมงวัน
เฮ้ยยุง
อ๋อ
กดตามใช่ไหม
นะ
อืม
โอ้ย
เย้
ไป
มง
โอ้ย
ยุงหายยุงตาย
โอ้ยปลาหมึกยักษ์
The Kraken
เฮ้ยตีเหรอหวดเลยเอาปลามึง
เลลี่เลลี่เอาดีเฮ้ยตีจริง PVP player PVP player
มันเป็นยังไง
ลุ
เรียบร้อย
มซึงลุมซึง
ตีตัดเลือด
ไปเราจะไม่ยุ่งกันตรงนี้
ถึงเถาวันพันเกี่ยวที่เดียวรถ
ทีนี้เถื่อน
ก่อนนี้ท่องแต่ป .4
เถาวันตีได้แล้วกูตายเลยไม่ยัง
โหตีได้ด้วยเหรอต้องตีด้วยเหรอ
เอ้า
ใช่ต้องตีด้วย
อ้าวพี่แล้วต้องกลับไปตีมันไหมอะ
กูโดนเถาวันจับอยู่แป๊บนึง
Yes sir
มอง
จับ
ตีมัน
nice one nice one
หมา เล่นเลย
พี่มันพี่
อุ้ยเอ้ยเอาไปโดนจับ
เฮ้ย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 โดนเวียงโดนเวียง
กูโดนจับกูโดนจับ
แล้วต้องกลับไปตีเถาวัลย์อ่ะมันขึ้นสี
เฮ้ย
ใช่
แดงอ่ะพี่
สู้ๆเฮ้ยกูต้องช่วยมึงเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวเถาวัลย์มันขึ้นสีแดง
เอาช่วยดิช่วยดิช่วยกูดิ
ไม่ได้ไม่ได้กดคลิกดิกดคลิก
เรียบร้อยตีเถาวันหมดไปละ
กดคลิกได้ปะ
เออมา
มาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับน้องมาดิครับน้อง โดน Roblox player R6 ตี
ลุมเซิงไงลุมเซิง
โดนอีกแล้ว
เฮ้ยตั้ง <laughs> กูเจอแต่กูไม่ดูแล้ว
กูไปดูโซโล่ กูไปดูโซโล่
กูเจอแต่กูไม่ดูแล้ว
ช่วยด้วย
กดอีดิเร็วๆกดอีเร็วๆเฮ้ยล้ม
กดอยู่ เออลุมเซิร์ บัตรคอย เรียบร้อย
หมึกเต็มหมึกเต็มเลย
หมดยัง ยังไม่หมดอีกเหรอมีกี่ตัวเนี่ย
ตามทางไปมั้งเนี่ย เฮ้ยเจอหนอน
โอ้ยนี่ไงเจอปลาหมึกตัวหนึ่งมันอยู่ตรงนี้
โอ้ย
อ้าวเรามาบรรจบกัน
เอวัน <laughs> เจอ
เว้ยคนบิน
ช่วยด้วยครับ
ปล่อยให้มันอิสระก่อนอะ โอเค
ตรงนี้หนวดปลาหมึกอยู่นู้น โคตรไกล
โอ้อยู่ไกลมากเลย
เรียบร้อย
หมดยัง
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
นั่นไง
มาแล้วมาแล้วต้อง
หมดแล้ว
อ๋อพอดีเลยอยู่ตรงนี้พอดีเลย
ฆ่าปลาหมึกด้วยไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่ฆ่าปลาหมึกอะต่อแล้วมึงบอกว่าให้หนีอะมึงจบแล้วไอ้เหี้ยมึงได้เก็บปลาหมึกใหม่แน่นอน
ไม่ตอนนั้นที่มันหมุนหมุนอะแล้วกูหนีแล้วกูไม่โดนไงแล้วก็วิ่งกลับไปตีเฮ้ยอะไรอะ
อุ้ย เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
อะไรกดเลขเหรอ
เอ้ย
กดเลขด้วยเหรอ
เฮ้ยแล้วมันยึดมีดแล้ว
โอ้บาย
ไม่ทันเลยอ่ะตายเลย
เชี่ยมันไวมากครับจาน
เสียงอะไรวิ่งอยู่อะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ไม่รู้ว่าให้กดเลขไอ้เหี้ย
โอ้ my god
มันมีคนอยู่ใกล้มึง
เฮ้ยเหี้ยแม่มึง
มันวิ่งโคตรไวเหี้ย
ใช่แม่
A few moments later.
กูตาย
นี่ไงศพเนี่ยศพ
เรียบร้อย เข้าเลย
โอ้ยรอดแล้ว
เฮ้ยนี่ไงได้แล้ว แล้วก็มาเล่นต่อ
โอ้ย
โอ้
อ๋อ
ย
มันไปทำไม
อย่าหัน
มีอะไรมีผีวะเนี่ยปิดตาเหรอ
จ้าเอ๋
จะ
กลัว
อุ้ย
ปิดก็ปิดสิวะ
ทำไม วิ่งกันนะ
ไม่กลัวเนี่ย
ปลาหมึกยก
โอ้โห
โอ้โห
ตัวโคตรใหญ่
สวัสดีครับ
เฮ้ยกูต้องวิ่งเหรอ
ปลาหมึกนะเนี่ย
โอ้โหวิ่งแล้วไอ้เหี้ย
วิ่งรอเฮีย
trail runner
เอาแตก
วิ่งลงวิ่งแล้ววิ่ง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 
วิ่งเลย pariwat
ปลาหมึกยก
ไอ้วิกข้างหลังอะ
ไม่หันนี่อย่ามาหลอกกู จะมาหลอกกู
โอ้ติดติดติด
เฮ้ยวิก
เอ้า
โดนดักหน้า
โอ้เอ้า
มันดัก
อ๋อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเหรอ
มันดักหน้า
อ้าวต้องเริ่มใหม่
เกมมันน่ากลัวนะมันเริ่มจากหลอกแล้วอะ
ไม่ไหวแล้วหัวร้อนแล้วตอนนี้ ทำเกมออกมาดีนะแต่มันแบบไม่มีแนะนำผู้เล่นอะไร
ไม่บอกเลย
แล้วก็ผมมาข้างหน้า แล้วกูก็ต้อง
แค่บอกว่าให้วิ่ง วิ่งไปไหน
มาแล้วหัวติด
วิ่งแบบไร้จดหมายมาก
อันนี้แหละวิกลงไปแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวานะ
อยู่ไหนวะเนี่ยเอ้า ตาย
เออนี่ไงทางนี้แหละทางนี้แหละทางนี้แหละ
เอามึงตายเหรอ
ได้ไงอ่ะ อ๋อ รู้แล้ว
กูเห็นตั้งแต่มันลงมารอบแรกแล้วแต่แบบไม่ได้วิ่งไป
เอามึงตายเหรอต่อ
โอ้
ให้กูรอดเถอะให้กูรอดเถอะ
รอแล้ว
เอ้า
จะรู้รูตูด
เอ้
รอดรู้ตูดอีกแล้ว
รู้ตุ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยคือแบบแม่งตายตายอุ้ยอุ้ยชิบูย่าชิบูย่า ไททันไอ้เหี้ยเฮ้ยอบายไอ้เหี้ย
เหตุการณ์ชิบูย่า
อบายเหี้ยอบาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เซนไซคือใคร
อุ้ยอุ้ย
สกู๊ปทำอาหาร
โอ้ยกูล้างจาน
ล้างจานล้างจานล้างจาน
ทำอาหารเหี้ยอะไรทำอาหารตรงซิงค์ล้างจานเลย
มันบอกว่าให้เช็คตู้ทุกอันอ่ะ อ๋อ
โอ้ยโอ้ยกวาดบ้านด้วย
แล้วก็กวาดบ้านอือหือ
ไอ้เหี้ย
อ้าวคืออะไรมีให้ save
นี่กูยอม
save
เฮ้ย คืออะไรวะ
อ้าว
แนวคุ้น
ปิดยังไงอ่ะ
วายศาลเจ้าด้วย
หน้า save หน้า save ค้างอ่ะหน้า save ค้าง
Sleep before เขตที่ถูกสาป
อะไร curse zone เอ้าตีสี่
เฮ้ยอย่าบอกว่าเอาชีวิตรอดเด้อ
แล้วเราจะไปเอาไม้กวาดมาจากไหนอ่ะ
ไม่กวาดทางไหน ต้องรีบแล้วต้องรีบ
ชิบหาย
โอ้นี่ไงไม้กวาดนี่ไงไม้กวาดนี่ไง
มีเซนซิตี้
กวาดเลย
กวาดด้วย
เราจะมาแย่งกวาดทำไม
ถ้ามันทำของมันจะไอ้นี่ด้วยค่าสติจะเพิ่มโอเค
โอเคโอเค
กวาดด้วย
โอเค
ไปล้างจานที่ไหนเนี่ยเอ้ยวาย
มันบอกเช็คตู้มันบอกเช็คตู้เช็คตู้อะไรอ่ะ
อ้าวรู้
ผิด
โอ้ โอ้
เช็คตู้
ในบ้าน
อุ้ย เฮ้ยกูเจออะไรอ่ะ
อ๋อนี่
ทำไมกระติกรถอ่ะ
อุ้ยเหี้ยยีแม่มึง
อุ้ย
เสียงอะไร
มึงลองไปเช็คตู้เลย
กูไม่เช็คไอ้เหี้ยเดี๋ยวขั้น
เฮ้ยกูมาล้างจานด้วยวิกมาล้างจานดิได้โคตรเยอะเลยค่าสติอ่ะ
กูไหว้ศาลเจ้าดีกว่าไอ้เหี้ย กลัวผี
เข้าสติจะหมดแล้วอ่ะ
เอ้ยจะหมดแล้วเหมือนกัน
มาไหว้ศาลเจ้าไหม
อุ้ยแต่เห็นผีอ่ะเห็นเงาเห็นเงาเห็นเงาแสดงว่าเป็นที่มีเงาไหม
เฮ้ย
ไหว้ศาลเจ้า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 
อลีนาจะ นะ
คันติเพิ่ม
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ได้
มันไม่มามันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วสกูบิดูช่วยด้วยสกูบิดูช่วยด้วยสกูบิดู
เฮ้ยหนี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  หนี หนีไป
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าตามมา
อ๋อแสดงว่ายิ่งสติน้อยยิ่งไอ้นี่อะดิ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไหว้ศาลเจ้าอยู่กูเห็นผีแม่งผ่านหน้าต่างแล้วก็อีกคนอุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไว้ด้วย
ไหว้
เฮ้ย
ไว้ด้วย
ศาลเจ้าไหว้ศาลเจ้าไหว้ศาลเจ้า
เฮ้ย
ไว้ไม่ได้ชิบหายแล้ว
โดน อันนี้มันพี่ชายปะวะ
เออ
ตายอ่ะ
โดนบราเธอร์แดก
นี่กูช่วยทำความสะอาดบ้านมึงกูต้องโดนมึง
โอ้มันเล่นลิ้นโอ้มันเล่นลิ้น
เห็นเพื่อนแต่ขยับไม่ได้ อุ๊ย
เฮ้ยกูทำความสะอาดให้มึงขนาดนี้มึง ไอ้ กูกวาดบ้านให้มึงกูล้างจานให้มึงกูเช็คตู้ให้มึงมึงนี่จะฆ่ากูอีก
ไอ้นอนอยู่หรือเปล่า
มีคนแอบนอนอยู่ เฮ้ย
นอนอยู่นอนอยู่
โอ้โห นอนกินบ้านกินเมือง
เปิดไฟได้ด้วยวะตายแล้วเปิดไฟได้
เฮ้ยโดน
เอ้า
แดก
โอ้ยรอดเออ
ไปไหนวันเอ้า ไปไหนเฟดดี้
เอ้า
เฮ้ยเหม็นปากหลบไปนาว เฮ้ยโอ้โหออดิชั่นกด
อ๋อไม่พ่อไปอีกแล้ว
E ด้วยเออ
เฮ้ย
E
มึงไม่ได้กดเหรอ
ไม่ได้กดเลย
ไม่มีกฎอะ
เออ
สบายมาก
<laughs> มึงตายคาไม่กวาดอะไรอ่ะ
เอ๊ะมันมีให้กด
มันจะมามองหน้า
อ๋ออันนี้ไม่มีเลยหลับสบายด้วยชุด
อ๋อ
โอ้ยเหม็นปากเหม็นปากหลบไปเออกูรอดละ
ที่นอนซาตินอ่ะ อืมรอดแล้วหลับสนิทตลอดคืน
กลิ่นปากไม่ให้เลือดตลก ฟันดำด้วย
อ้าว
อ้าว
อ๋อ ภาษาอังกฤษกู
เอ้า มันบอกทำไมไม่เป็นเด็กดีเลยทำไมเป็นแบบดีกว่าพี่เองไม่ได้หรอวะ
กูล้างจานกูไหว้ศาลเจ้ากู
ฮะ มันถึงเวลาที่ต้องสั่งสอนแล้วอย่าเลยพ่อฉันขอโทษนะอย่านะ
เอ้า อย่าตี อย่าตีอย่าตี
เฮ้ยหันหลังทำไม
เดี๋ยวจะเป็นให้เหมือน
เฮ้ย
ไปโดนพ่อตบ
ที่ ขอโทษ
เก๋ อุ้ยเฮียตกโอ้โห
อุ้ย โอ้โหพี่ชายมึงนี่
หน้าโคตรเฮียเลย
<chuckles>
รู้แล้วทำไมเป็นเด็กดี
เหี้ยทั้งพี่ทั้งพ่อเลยเหี้ยหน้า
มึงเป็นครอบครัวแบบไหนวะเฮียโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ย
ครอบครัวแบบไหน
เกมคุ้นๆ
ไอ้นี่มัน
เกมคุ้นๆเนาะ
ชั้นแปดหรือเปล่าที่ต้องไปชั้นแปดหรือเปล่า
อยู่คนเดียว กูอยู่คนเดียว
เออ
กูเห็นไฟลอยได้
เห็นไฟเห็นไฟ
กูเห็นไฟลอยได้
เฮ้ยไป
ไปลอย
เราอยู่กับคนตามมิติ
อย่างนั้นต้องไปชั้นแปดเลยเมื่อกี้
ให้ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เราวิ่งแล้ว
เช็คอนาโตมีป่ะเนี่ย
ดูน้อย
ต้องจำปะเนี่ยต้องจำปะเนี่ย
เออเจอแล้วโอ้ย
อันนี้ไงนี่ไง
เราจะโหลดละ
ตัวโหลดแล้วตัวโหลดแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กูไปดู
เอาดิครับ มาเร็วเจ้าแก๊ง
ถึงห้องแปดยังเนี่ย
โอ้ยนาฬิกาสวย
สถานีรถไฟ
ไปไหนไม่รู้
ไป
แต่ลงดอนเมืองแน่นอน
MRT ดอนเมือง
เอา
อ้าวไอ้เหี้ย
ตัน
อ้าว
แล้วกูก็ตามมึงมาโอ้โ
อ้าว
ตัน
ห
<chuckles>
อุ้ยโอ้โห
อ๋อ
โอ้
โอ้ย
โอ
โอ้
สวัสดีค้รับ
โอ
โอ้ยไปส้นตีนใครอะ
อืม
เออโอ
ไม่เอา
โอโอ
เอาแล้ว แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อจะหยิบไอ้นี่แล้วก็ไปไอ้นี่
อุ้ย
อ้าว
เราต้องไปไอ้นี่ตรงนั้นปะเอาออก
ไปงัด
โคบา
ไม้นะ
ตรงนั้น
วิ่งแล้ววิ่ง
ไปละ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 
งัดไม้เหรอเมื่อกี้แน่เลยไปไปไปโอ้ยเหี้ยโอ้แม่มึงโอ้โห กูสัญญาเลยเหี้ยกูจะเอาเทียนลนหน้ามึงเหี้ย
มึงเห็นโคบาในมือกูไหม
มึงกลัวกูหน่อยก็ได้ไอ้เหี้ยกูมีโคบานะกูมีอาวุธ
กูงัดหน้านะ
เฮ้ยรถไฟไป MRT
ไปเดินสยาม
Next station สยาม
ไปเดินสยาม
MRT
โอ้โหนั่งบ่อยจัด
โอ้
สยามแปลกๆนะ
ไอ้เหี้ยสงสัยสยามมีเทศกาล
เหี้ยเทศกาล
สยามพาราฮิลแล้วแนวนี้
เทศกาลฮาโลวีน
ฮาโลวีน ไปไปไหนอะเราต้องขึ้นไหนเอา
แล้วเราโคบามาทำไมเมื่อกี้
ไปด้วยกัน
โอ้โหเหี้ย
ทำไมไม่ให้เรานั่ง
นั่งไงเนี่ย
เฮ้ย
นั่งไง
ดูรอบข้างนอกดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาละเข้ารูตูดแล้ว
หรือว่าทางนี้คือทางออกหรือเปล่า
ไอ้รถไฟสวนตูด
อันนี้เรากำลังจะออกหรือเปล่า
กำลังขี้ออกแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว แปดแปดแปดมาละ
ขี้แตก
กลิ่นเริ่มออก
<chuckles>
ตอนนี้
chapter อื่นน่ากลัว chapter เหี้ยนี่ขี้ล้วนๆ
<chuckles> รูทวาร
เฮ้ยสลอ
โอ้โห
เห็นแสงเรียงเห็นแสงเรียงโอ้ยังไม่ออกอีกโอ้ยเดี๋ยว
เสียงใครอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยวิ่ง
วิ่งไอ้เหี้ย
ชัดเลยชัดเลยชัดเลยเหมือนเป๊ะ
ออกไอ้เหี้ย
กดอีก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 
ทางตัน
พยายามอยู่พยายามอยู่
พี่ฮะมันเปิดไม่ออก
โอเคเปิดแล้ว
กดปุ่มสีเหลืองกดปุ่มสีเหลือง
เฮ้ยเก็บอะไร5 อันเนี่ย save เลยกู
ในนี้มืด
เลยกู save เลย
อ้าวแล้วรถไฟไปนู่นแล้ว
เลี้ยงนอน
ไม่
เฮ้ยไปยิ้ม
อ๋อ save ไง
เฮ้ยแปะดูดแหนว
ไม่สุดแล้ว
นี่
แพ้สุดแล้ว
ลูกมึงหน้าแก่มาก
เอ้ย <chuckles>
อย่า
อุ้ยไปไม่เอาจะแข็งแย่
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแคทหุ่นมันเดินหุ่นมันเดิน
ใช่เหรอ
มึงลองหันหลังกันไปดิ
ไอหุ่นมันไม่เดินได้ด้วย
หันกันไปหันไปนู่น หันไป
ใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนหุ่นมันขยับเลยนึกว่าคิดไปเอง
เฮ้ยนั่นมาแล้ว
เฮ้ย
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 เฮ้ยอะไร
เฮ้ยมาขยับเรื่อย
ๆมาแล้วนั่น
มันเดินไปที่โตกิโอเลยเหี้ย
ฝากหน่อย
ไปละกู
ใครจะอยู่ก็อยู่จะไม่อยู่
ไอ้ที่มันอะไรอ่ะมันมองหน้ากูแล้วมันจะกัดกูเอ้ยไอ้หนอนไอ้หนอนมันจะกัดกู
หนอนกัดเหรอลูกรักดี
เฮ้ยเฮ้ยมันร้อง ร้อง
อย่างเยอะ
อ้าวโดนหนอนกัดตาย
เออใช่ไหมกูโดนหนอนกัดตาย
ทำไมมันตัวมันเหลี่ยมเหมือนเบคอนเลยวะ
แม่งหมาปักชัดๆเลย
น้ำเข้าเลย Cursed Zone อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
save เลย
โอ้ save เลยไอพี่
save ซ้ำนี่แหละกูคงไม่กลับมาเล่นอีกแล้วไอ้เหี้ย
คนหมาย
เฮ้ยมีอะไรอยู่ในน้ำไม่รู้
อิ๋ว
มันคือน้ำเหรอ
มันคือพื้น
ธรณี
เห็นปะ
สูบ
เห็นปะมันมีอะไร
เออตาย
อ้าว
วิ่งมาดิต่อวิ่งมาดิต่อวิ่งมาดิ
แล้วกูอยู่บนสิวเนี่ยเฮีย
โอ้ยตายโอ้ยแม่ง
เริ่มไกลจังไง
เฮ้ยรัดเลยนี่รัดเลยไม่สนแล้ว
รู้อะไรไม่รู้โดดแล้วเดี๋ยวกันทุกคน
โอ้ thank you หลาย
save กัน
เออว่ะ
อะไรอ่ะมันอะไรโอโยโย่ตรงเนี้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยไปยิ้ม
ไปดูดแหนม
แม่ง
<laughs>
ป่าหิมพานต์
โอ้
นึกว่าขึ้นได้แต่เจ้าเลย
คริสตัลเอเลี่ยนนี่ไงเฮีย
เอเลี่ยนด้วย
ทำไมเราไม่เจออะไรเลยวะ
อ๋ออยู่ในบ้านถือไปไม่ได้
อุ้ยอุ้ยยิดไม่ตัวอะไรไม่รู้
อะไรค้นหา
เนี่ยเอ้ยเอาแล้ววับเอ้า
คีฮอปเวสเบลก็ซิล่า
เอาวิ่งไม่โดนวับเหรอ
ฮะ
เอ้า
ทำไม pariwat ไม่โดนวับอ่ะ
เอ้าทำไมคนอื่นโดนวับทำไมกูบ้านหาย เอ้า
คีฮอกนี่มันอะไรวะ HAWK นี่มันคืออะไรอ่ะ
ตัน
เอา
โอ้ย
ตกใจเหมือนกูเลย
เข้ามาในบ้านแล้วมันไม่ให้เปิดไฟ
จากการ
เฮ้ยมันมาแล้ว
มาบุกโอเค
เรียบร้อย
บ้านสุดท้ายสกูปี้ดูครับจบ
เกือบตาย
จบยังวะ
ใกล้จบแล้วมั้ง
บอสเหรอ
โอ้ยกูไม่เคยเห็นผีน่ารักขนาดนี้มาก่อน
ยูเร
ว้าว
โอ้น่าเกลียดแล้ว
เสียงมากดี
ไม่ติด
น่ารักจังเลย
จริง
โอ้
ว่าไงนะน่ารักเหรอ
ไม่น่ารักละ
หยิบดาบเหรอ
อย่าฆ่ามึง
มาแล้วหยิบมาแล้วไงต่อ
ปัน
ออกไป
ปลาไทยมัน
ใช่เหรอปลาใส่มันเหรอ
ปลาจะมันปลาจะมัน
ปลาตาโน
แล้วมันตามกูทำ
โอ้ย
นี่แน่
โดน
ป้า
เลย
หน้ากากไอ้เหี้ย
ปลาซ้ำกูปลาซ้ำ
ใต้หน้ากากไอ้เหี้ยอภิชาติไอ้
เก็บปลาซ้ำ
เอาตายแล้วเหรอ
เฮ้ยเล่นแม่งเลยอ้าว
อุ้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยกลายเป็นกู๊ดเลย
เออกลายเป็นกู๊ดเลย
เฮ้ยศาลเจ้าพ่อเสือมีให้เข้
กดอีเลยกดไวด้วย
โอ้
เข้าไป
โอ้ย frame rate
เฮ้ย frame rate ขึ้น
วิ่งปะเนี่ยไอ้อะหางยาวด้วย
มันคือบอสแล้วนะ
นี่ไงอะไรโอ้
เจอแปะยิ้มเดี๋ยวไอ้สองตัวนั้นมาแน่ใช่ไหม
โอ้ยจินตงามีอีกแล้ว
เอาอย่างบอยแล้วเหรอ
สู้มึงอีกแล้ว
เคโคตร
ไอ้ซาตาน
มันเป็นชินงามิไม่ใช่เหรอ
อ้าวไม่หล่อละไอ้เหี้ยนะ
ฟันเหลืองด้วย
เด็กเบียวโดยเฉลี่ยข้าไม่ได้เบียว
เอ็มอะตอมิก
ข้าแค่กลมเกลียวไปกับความมืด
ชาโด
ยิ้มสวยเกินหิวข้าวโพดเลยอ่ะ
ฟันยี่ห้ออะไรคะเหลืองซะด้วยแหม
ก็พูดถึงใน Roblox มันทำดีนะอันนี้คือ Roblox นะเนี่ย
Free Fire ต่างหาก
Free Fire
เอ้ยเราวิ่งทำอะไรกันเนี่ย
Free Fire Shuffle Dance
อะไรอะตัดอะไรอะ
ชายโคตรเดียว
เดี๋ยวจัดเจอกันใน chapter 4
ขอเป็นเด็กเดียว
ผมนิ่งตูน
เฮ้ยวิ่ง
วิ่งแล้ว
รับจบวิ่ง
ตูดอีกแล้วตูดอีกแล้ว
ตายเรียบร้อยโดน
พ่อยตนฟันคอขาด
เฮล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 
มีร้านลดราคาอยู่ข้างหลัง
ตรงไหนวะรูเยอะเหลือเกินรูตุ
วิ่งต่อ
โอ้ย
pariwat
แป๊ะดูแหนมแป๊ะดูแหนมพี่แป๊ะดูแหนมแป๊ะดูแหนม
เลยเหี้ย
เอีย
เฮ้ยจะออกแล้วจะออกแล้วเหี้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้
อลังการ
ไม่เห็นอะไรเลยอะหน้าแบบ
ไททัน
ไม่เห็นอะไรเลยอะ
เหี้ยแป๊ดดูแนว
อ้าวหนูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะหนูเดินวิ่งตามคนถือไฟข้างหน้ามาไม่เห็นอะไรเลย
เมื่อกี้มันมีกระดูกอยู่ข้างๆกระดูกตัวใหญ่เนี่ย
ไม่เห็นอะไรเลยไม่มีที่อะไรขึ้นเลย
โอ้ยโอ้ยมึงชิบหายหมดละ
เฮียเหตุการณ์ชิบูย่า
เมายังก็ยากุซ่า
เฮ้ยโตเกียว
โตเกียวอ่ะ
โอ้โหขยะ
สรุปแม่งมีก็อดซิลล่าไม่เอานะเฮีย
โอ้ยไม่ใช่ความฝันนะอยู่ความจริงแล้ว
เจโดต้องเรียนการ
หายไปแล้ว
โอ้ย
เอาเว้ย
โดเมนโดเมนโดเมนโอ้ยเอาเว้ยอุ้ยโอ้โห
โอ้ยซุปเปอร์ไซย่า
โคตรเท่โคตรเบียว
ได้
อุ้ยเท่ว่ะ
achievement
ดีไซน์
คอ to be continue อ่ะ
ไอ้ที่ดีไซน์นี่มันโอ้โหเอาเวนเจอร์ไอ้เหี้ย
เอ้ยเครดิต
เครดิตแล้ว